หนึ่งเมษายนวันนี้เป็นวันแรกของการตรวจคัดเลือกทหารกองเกณฑ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะซึ่งในปีนี้มีความต้องการทหารเกณฑ์กว่า หนึ่งแสน คน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเกือบ สองพัน คน บรรยากาศตามจุดต่างๆจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานค่ะ
สาวๆกลุ่มนี้แต่งตัวแบบจัดเต็ม พวกเธอไม่ได้มาช้อปปิ้งค่ะ แต่มารอเข้าคัดเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ ในเขตอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ด้วยภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด จึงได้รับการยกเว้นการจับใบดำใบแดง เพราะถือเป็นบุคคลประเภทสาม
ถึงเราจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็ต้องมาค่ะ ก็ไม่อยากหนีเนาะเพราะว่าไม่ ถ้าหนีมันก็ต้องติดคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นถ้าร่างกายเป็นผู้ชายก็ก็อยากรับใช้แต่ว่าเราเป็นอย่างนี้เราก็ไม่อยากอะค่ะ
ยังมีพระสงฆ์ห้ารูปเข้ารับการตรวจเลือกเป็นทหารเกณฑ์ที่นี่ในวันแรกด้วย ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีหลายคนมาลุ้น ทั้งตอนจับใบดำใบแดง วัดรอบอก แต่ละคนไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่พกพ่อแม่พี่น้องมาร่วมลุ้น ไม่ต่างจากที่จังหวัดตรัง มียอดเรียกเกณฑ์ สามร้อยสิบหก คน ต้องการทหารจำนวน ห้าสิบเก้า คน ปรากฏว่ามีผู้สมัครรับใช้ชาติแล้วถึง ห้าสิบ คนค่ะ ส่วนคนนี้ไม่ได้สมัครแต่สุดท้ายติดทีมชาติ การจัดการตรวจเลือกทหารเกณฑ์จะมีจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน โดยผู้ที่ต้องการเกณฑ์ทหารเป็นผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และผู้ที่เกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ยังไม่เคยรับการตรวจเลือก รวมกว่า สามแสนห้าหมื่นห้าพัน คน ทั่วประเทศต้องการทหาร หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด คน เพิ่มจากปีก่อน หนึ่งพันเก้าร้อย คน เพื่อรองรับการปรับโครงสร้างของเหล่าทัพ และภารกิจช่วยเหลือประชาชน ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี รายงาน